นี่คือหนังสือที่ขึ้นชื่อว่าอันตรายที่สุดในโลก และมันไม่ใช่แค่เรื่องเล่า ในศตวรรษที่ 8 หนังสือเล่มหนึ่งถูกเขียนขึ้น และกลายเป็นที่หวาดกลัวของผู้คนมานานหลายศตวรรษ มันมีชื่อว่า Al Azif ผู้คนกล่าวว่ามันเก็บงำความลับของศาสตร์มืดอันเก่าแก่ที่มีมาก่อนการอุบัติของมนุษยชาติ ภายในเล่มได้กล่าวถึงจิน วิญญาณที่มีพลังอำนาจซึ่งถูกจองจำอยู่ในโลกของเรา แต่ Al Azif ไม่ได้มีแค่เรื่องเล่าเก่าแก่เท่านั้น แต่มันยังมีขั้นตอนที่ชัดเจนในการติดต่อสื่อสารกับสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ด้วย หลายคนพยายามจะเผาทำลายหรือซ่อนหนังสือเล่มนี้เอาไว้ แต่มันมักจะกลับมาเสมอ ราวกับว่ามันมีชีวิตและจิตวิญญาณเป็นของตัวเอง ในศตวรรษที่ 19 กวีชาวเยเมนนามว่าฮัสซัน อัลมันซู อ้างว่าเขาได้ครอบครองสำเนาของหนังสือเล่มนี้ เขาใช้เวลาหลายเดือนในการอ่านและศึกษาทุกหน้าของมัน คืนหนึ่ง เขาได้ลองทำตามพิธีกรรมที่เขียนไว้ในหนังสือ ผู้คนในละแวกนั้นกล่าวว่า พวกเขาได้ยินเสียงกระซิบด้วยภาษาประหลาดที่ไม่มีใครรู้จัก เช้าวันรุ่งขึ้น ฮัสซันก็ได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย เหลือเพียงสมุดบันทึกที่มีข้อความยุ่งเหยิงทิ้งไว้ ประโยคสุดท้ายในบันทึกเขียนไว้ว่า ข้าได้เห็นจินแล้ว มันแสดงให้ข้าเห็นความจริง หนังสือเล่มนี้ไม่ใช่แค่คู่มือ แต่มันคือกรงขัง และตอนนี้ข้าก็ติดอยู่ในนั้นด้วยเช่นกัน